สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์นะคะ ประจำปักหลังนะคะของ เดือนธันวาคมนะ ประจำเดือนธันวาคมของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎเป็นชาวราศีธาตุน้ำเนาะ แล้วก็หมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะคะ มิถุนาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม อ่ะถ้าใครอยากเช็คตามลัคนา ลัคนาก็ต้องรู้เวลาเกิดนะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิดนะ ก็แบ่ง channel ของเราอ่ะจะแบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะ วิธีการดูว่า เออ วิธีการหาว่าหายังไงนะคะ ก็ไปดูที่ top post ได้เนาะ อ่ะ ถ้าใครรู้แล้วก็ดูได้เลยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงเจาะจงบุคคล การมาดูดวงลักษณะเนี้ยจากไพ่ก็คือมาดูว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือว่ารอบๆตัวคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของเหตุการณ์เนี่ยหรือผลลัพธ์ของอนาคตมันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่สติและการตัดสินใจเลือกปฏิบัติต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไรจากตัวคุณนะคะอ่ะ ขอพลังงานของ ขอไพ่ไม่ใช่ขอพลังงาน ขอไพ่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหน่อยค่ะอ่า อ่ะ High Priestess นะคะ ใครใครรู้สึกว่าตัวเองแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนหรือว่าทำอะไรตามใจตัวเองอยู่บ่อยๆบ้างไหมนะคะ คลิปนี้ก็คำพยากรณ์จากวันที่ สิบเจ็ด เนาะ สิบเจ็ด ธันวาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาอ่ะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกไม่อยากนอนเร็ว บางคนนอนดึกนะคะ แล้วก็มักจะสนใจความสวยความงามเป็นพิเศษนะคะ เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างนี้ เครื่องสำอางนะคะ รวมถึงแบบติดซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ชอบนะ ชอบเรื่องราวที่ดูชวนฝันอย่างนี้ก็ได้ สนใจสิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลึกลับ และสุดท้ายนะคะ เอาเป็น หลายๆท่านจะรู้สึกว่าช่วงนี้เราเซนส์ดีเป็นพิเศษนะ เรารู้สึกไวกว่าปกติเป็นพิเศษนะคะ เราก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวฉันหรือเปล่า ก็รู้สึกได้นะคะ แต่อย่าไปยึดติดกับมันมากนักเนาะ อ่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ก็คือไพ่หกไม้เท้านั่นเอง ไพ่หกไม้เท้านะคะ การงานกิจการต่างๆนะคะ นำรายได้มาสู่ตัวคุณก็คือเงินได้มาจากการทำงาน ความสามารถในการหารายได้ เป็นผลดีนะคะ ดวงดีแล้วก็ดีเยี่ยมนะคะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า อ่า หลายๆคนเนี่ยอยากใช้เวลา ไม่ใช่อยากใช้เวลา ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะคิด แล้วก็วางแผนตัดสินใจเรื่องราวสำคัญสำคัญ เช่น อนาคตปีหน้าการงานเราจะเอายังไงดีนะ ความสัมพันธ์เนี่ยเราจะเอายังไงดี แล้วเราอยากพัฒนาตัวเองไปทางด้านไหน มันมีเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คุณเห็นไพ่ดาบใช่ไหม ดาบมันเป็นอาวุธ ดาบหมายถึง การอยู่กับตัวเองเพื่อใช้สติปัญญาในการหาทางออกและวางแผนนี้นะ จะไปต่อสู้ฟาดฟันอันใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความสัมพันธ์ หลายๆท่านมีเกณฑ์ปะทะกับ ต้องบอกว่าต้องจัดการกับคนสนิทญาติอย่างเงี้ยก็ได้ เพื่อนฝูงก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะตัดใครบางคนออกจากความสัมพันธ์นะคะ หากคุณรู้สึกว่าอดทนมานานแล้ว แล้วฉันไม่อยากยุ่งอีกต่อไปแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเลิกติดต่อเลิกคุย หรือว่าเหมือนกับตัดพันธะความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยจากใครบางคนนะ อ่ะ ในเรื่องของคนในบ้านอยากให้คุณใส่ใจดูแลสุขภาพของคุณแม่นะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงสักนิดนึงนะคะ หรือว่าก็ อ่ะเหมือนกับมี คือไปดูแลเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะ เรื่องอาหารการเป็นการอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อืม อ่ะใบที่ห้าก็คือไพ่สามถ้วย สามถ้วยเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยอยู่ในรูปของไพ่นะคะ บ่งบอกถึงว่าช่วงนี้อาจจะออกนอกบ้านไปสังสรรค์ในตอนกลางคืนค่อนข้างที่จะบ่อย แม่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้คุยนะ ดังนั้นเนี่ยก็ ความสัมพันธ์มันก็ดูห่างเหินนิดนึงนะคะ หรือหลายๆคนเนี่ยเหมือนไม่พูดเลยไม่เจอกันเลยก็มีนะคะ อืม เรื่องงานใหม่ อ่ะ คนกรกฎถ้าใครกำลังมองหางานใหม่ คุณมีเกณฑ์จะได้ข่าวดีนะคะ ในเรื่องของงานใหม่ แต่งานนั้นนะมันเป็นงานที่ไปแก้ปัญหาเก่าๆ หรือกลับไปทำงานที่เก่าก็ได้ อันถัดมาคือคุณอาจจะได้งานในที่ไกลๆนะ ได้งานในที่ไกลๆ แล้วเป็นงานแบบทำคนเดียวนะ เป็น one man show อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงต้องไปแก้ปัญหาใน gray area gray area ก็คือแบบสถานการณ์ที่มันยังไม่ได้ชัดเจน คุณต้องไปฟันธง คุณต้องไปเก็บกวาดปัดกวาดอะไรแบบนี้ แต่ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณจะต้องใช้อะมันเป็นความสามารถที่คุณมีอยู่แล้ว ดังนั้นคุณจะได้งานที่ถนัดนะคะ แล้วก็เป็นงานเดิมๆอะไรแบบนี้ สำหรับใครที่ทำฟรีแลนซ์นะคะ โดยเฉพาะงานครีเอทีฟศิลปะ ร้องเพลง วาดรูป อะไรอย่างเงี้ยนะ การทำอาหารก็คือเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเนาะ ก็มีมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ ใครที่ทำธุรกิจ partner หุ้นส่วนช่วงนี้ต้องพึ่งพาตัวเองไปก่อนนะ หุ้นส่วนก็ยังพึ่งพาอะไรไม่ได้ การตัดสินใจจงตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเป็นหลักนะคะ โดยผ่านการไตร่ตรองอย่างดีมาแล้ว ก็จะได้ผลที่ดีมากกว่า มากกว่าเชื่อใจคนอื่นนั่นเอง อ่ะ การเงินมีเกณฑ์ดีมากนะคะ เงินที่รอคอยแม่หมอก็ทายว่าคุณจะได้รับนะ ใครที่รอเงินตกเบิกหรืออะไรอย่างเงี้ย รอตังอยู่จะได้ไหมได้ แล้วมีเกณฑ์ได้เงินก้อนด้วยนะคะ เรื่องของการเดินทาง เดือนช่วงสองสัปดาห์เนี่ยไม่ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนสักเท่าไหร่นะ คือดูแล้วไม่เขาเรียกว่าอาไพ่เดินทางไกลอ่ะไม่ค่อยมี ใครที่มีแผนเดินทางไกลบางทีอาจจะต้องคิดเผื่อไว้ว่าคุณอาจจะเลื่อนออกไปหรือเปล่า อาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะนะ ดังนั้นจงคิดแผนสำรองไว้ ท่านที่ทำกิจการส่วนตัวช่วงนี้อาจจะต้อง พิจารณาไต่ตองให้ดีเป็นพิเศษว่าจะย้ายสาขาไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้คุณจะต้องเริ่มคิดเริ่มหาคำตอบได้แล้ว อยากให้คุณหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะมาตัดสินใจนะคะ อย่าตัดสินใจแค่ใช้เซนส์อย่างเดียวเนาะ ก็ไพ่เซนส์นะมันชัดเจน อันนี้ก็ชัดจริงๆนะ เป็นเซนส์ลักษณะไหนเกี่ยวข้องกับการสูญเสียการเจ็บป่วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็การเลือก อ่ะ แบบนี้นะ เซนส์แบบนี้ของคุณจะแม่นเป็นพิเศษเลย ในเรื่องของ ความรัก คนโสดก็ดูเหมือนคุณจะไปแอบรักแอบชอบใครบางคนอยู่นะคะ แต่ว่าถามว่าเขารู้ไหม เขาไม่รู้หรอก <laughs> กรณีที่สองก็คือ a message ที่สองละกัน คนโสดนะคะ ก็มีมีการแอบชอบเพื่อนนะ ถามว่าเออแล้วจะมีมีใครเข้ามาไหม มีคนเข้ามานะคะ แต่ความสัมพันธ์ในช่วงสองสัปดาห์นี้ก็ยังคงเป็นแบบ เออเป็นเพื่อนกันนะคะ ไปสลวนเฮฮาสังสรรค์อะไรแบบนี้ก็ยังใช่อยู่ แต่ว่าสำหรับคนกลุ่มเนี้ยที่คุณที่เข้ามาวนเวียนวนเวียนในชีวิตคุณช่วงเนี้ย ก็จะเป็นลักษณะที่ เอ่อรักสนุกนะคะ แล้วก็ชอบใช้ชีวิตอิสระ ชอบท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยังไม่คิดที่จะหยุดที่ใครอะไรประมาณนี้นะ ยังรู้สึกว่ายังอยากไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คือเขาก็คุยๆไปนะคะ แต่ถามว่าเขาแบบเออเชื่อได้ เชื่อใจได้ไหม ก็ ก็มีความจริงใจประมาณหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ไม่คิดที่จะแบบ เหมือน develop ความสัมพันธ์อะไรกับคุณในตอนนี้นะ ส่วนคนมีคู่ คน คนคุยที่ไม่ชัดเจนอะ ไม่ชัดเจนก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ เขาก็สลับไปสลับมาคุยกับคุณบ้าง คุยกับคนนั้นคนนี้บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็มีหายไปบ้างด้วย อาจจะเป็นตัวคุณที่หายไป คือถ้าคุณหายไปไม่ทักเขาก็ไม่ทักคุณเหมือนกันนะ เออ แต่ว่าเขาเรียกอะไรดี ความรู้สึกมันยังไม่ได้ผูกพันลึกซึ้งอะไรแบบเนี้ย เออ ก็เลยแบบ เออ ไม่อยากทักบ่อยขนาดนั้น คนมีคู่นะคะ ก็สบายๆนะคะ ตัวคุณอาจจะรู้สึกมีความน้อยอกน้อยใจ มีความเหงาบ้างอะไรแบบนี้ แฟนก็ดูไม่ ดูเย็นชานะ ดูไม่ค่อยเอาอกเอาใจ คือบางทีเรา เราต้องจัดการกับความรู้สึกตัวเองก่อนเนาะ ให้มันเป็นกลางๆไว้ แล้วก็มีปัญหาอะไรลองหันหน้าเข้าหากันคุยกันดูนะคะ เพราะไพ่บอกว่า มันไม่มีการคุยกัน ไม่มีการปรับความเข้าใจกัน ดังนั้นก็ ลองบอกสิ่งที่คุณต้องการดูนะคะ ประมาณนี้นะ ไพ่ Hermit เนี่ยมันก็ยังคงเป็นไพ่คนเดียวนะ ปลีกวิเวกอีกแล้วนะคะ เรื่องสุขภาพก็ มีอาการนอนไม่หลับนะคะ อาการนอนไม่เป็นเวลา การคิดมากไมเกรน แล้วก็โรคประจำตัวเก่าๆ หลายๆท่านมีโรคที่ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากพันธุกรรมนะคะ คุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นญาติเป็นอะไรแบบนี้ ช่วงนี้ให้ระมัดระวัง อาการตัวเองเป็นพิเศษ อาการอาจจะกำเริบได้ถ้าคุณ เขาเรียกว่าประมาทในการดูแลสุขภาพ คำแนะนำพิเศษของชาวกรกฎไพ่สองไม้เท้า ไพ่สองไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าอ่ะแม่หมอให้แบบนี้ ข้อแรกเลย ถ้าคุณจะเดินทางไปไหน แล้วจะต้องตัดสินใจเรื่อง ข้อสองคือถ้าจะต้องเรื่องที่สอง ถ้าจะต้องตัดสินใจเรื่องงานนะคะ ให้คุณรีบทำรีบตัดสินใจนะ อันที่สองก็คือว่าถ้าเรื่องสำคัญเขาอยากให้คิดสองครั้งเสมอๆ ยกตัวอย่างเช่น กลับไปนอนคิดคืนที่หนึ่ง แล้วกลับไปนอนคิดคืนที่สอง พ้นจากคืนที่สอง แล้วคุณค่อยตัดสินใจถ้าคุณคิดเหมือนเดิมนะคะ ก็รวมๆแล้วเนี่ย คิดจะทำอะไรอย่าลังเล อย่ารีรอ อย่ารอช้านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน คุณถึงจะคว้าความสำเร็จนั้นมาได้นะ เช่น จะสมัครงานที่นี่ดีไหม คิดแล้วก็สมัครเลยนะคะ คือมันมีเลขสองเยอะมากเลย คุณสังเกตดูนะ High Priestess นะคะ สองไม้เท้าใช่ไหม แล้วมันมีไพ่สองดาบอยู่ตรงนี้ เลขสองเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยประมาณสามใบแล้ว สามใบในเลขสองแปลว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะต้องทำสองครั้ง ไตร่ตรองสองครั้ง การสัมภาษณ์งานสองครั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะ การเดินทางกลับไปกลับมาสองครั้ง ถึงจะเป็นผลสำเร็จ สองไม้เท้ายังบ่งบอกถึงเรื่องของการสื่อสารนะคะ คุณเห็นแผนที่ใช่ไหม ก่อนจะทำอะไรให้วางแผนก่อน ก่อนอะไรให้สื่อสารล่วงหน้าไปแจ้งให้คนที่เกี่ยวข้องทราบ ความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกล คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะ ข้อสุดท้ายเรื่องของ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเหมือนเป็นบัดดี้เรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณจะ เขาเรียกว่า มันมีความคู่ขนานกันอยู่ คุณเห็นไม้เท้าเนาะ มันก็เหมือนกับว่าใครที่เข้ามาในช่วงเนี้ย มันก็เหมือนเป็นเส้นขนานนะคะ มันยังไม่ได้มาบรรจบกันอะไรสักเท่าไหร่ บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ทางไกลนะคะ ก็ยังคงไปต่อได้ Temperance นะ ก็ไปไปมามาหาสู่เนี่ย ความสัมพันธ์ในลักษณะเนี้ย มันจะยั่งยืนกว่าสำหรับคุณเนาะ อืม ก็ คร่าวๆเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎโชคลาภแม่หมอก็ยังไม่เห็นนะ โชคลาภยังไม่เห็น แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคหรอ ก็ถ้าคุณฝันนะนะ คุณก็ลองดู เพราะว่า มีไพ่ Hermit มีไพ่ Saint แล้วก็มีไพ่ Temperance ก็จะบอกว่าก็เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ การโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเลขบ้านก็ได้ที่อยู่อาศัยที่แบบสองที่นะคะ เป็นยังไงบ้างสองที่นี้ เลขอะไรเอ่ยอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็ guideline นะขำๆนะคะ อย่าไปซีเรียส เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ